หลายพื้นที่ของประเทศไทยเริ่มตื่นตัวและปรับเปลี่ยนรูปแบบการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์จากเชิงเดี่ยวมาเป็นการปลูกและเลี้ยงสัตว์แบบผสมผสานตามความเหมาะสมและศักยาภาพของพื้นที่ดังเช่นเกษตรกรที่เราจะพามารู้จักกันวันนี้เขาเริ่มจากตัวเองและครอบครัวและค่อยๆขยายสู่ชุมชนของตัวเองโดยน้อมนําหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้เลี้ยงชีพจนประสบความสําเร็จเป็นประโยชน์โดยรวมแก่สังคมจนถึงทุกวันนี้ ได้เป็นบุคคลต้นแบบในท้องถิ่นอำเภอกงไกรล,ลาดจังหวัดสุโขทยัยความเป็นมาของครูสุทินอะไรเป็นจุดที่ครูคิดต่างจากคนอื่น ครูเริ่มอย่างไรจนมาถึงปัจจุบันสวัสดีครับผมจากกล้องจากสิบโทสุทินทองเอ็มอครูภูมิบัญญาไทยด้านเกษตรรุ่นที่8ครับในส่วนของอตัวผมเองเนี่ยคือความเป็นมาเรื่องของการทำเกษตรแล้วก็การดำรงชีวิตเกี่ยวกับการทำเกษตรในชีวิตประจำวันเนี่ยคือความเป็นมาก็ในลักษณะของอการทำทุกอย่างในสิ่งที่ตัวเองรักแล้วก็ตัวเองถนัดก่อนเริ่มจากสิ่งที่ ตัวเองถนัดละลักแล้วก็ขยับมาเป็นเรื่องของการพัฒนาตนเองให้มันเป็นรูปแบบที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นโดยใช้กระบวนการของการทำกรเกษตรแบบจุนเจือแล้วก็การทำกรเกษตรที่มันมัน,ม,นมันไม่ต้องมีพิธีการหรือว่ากระบวนการที่มันซับซ้อนอในาการทำการ,กรเกษตรของผมเนี่ยผมใช้หลักแนวคิดเรื่องของการ ใช้ต้นทุนตลาดและก็ความแตกต่างซึ่งตรงเนี้ยมันมันมันสามารถตอบโจทย์เรื่องของการทำเกษตรปัจจุบันได้ว่าต้นทุนของแต่ละคนน่มีไม่เท่ากันแล้วก็ต้นทุนของแต่ละคนเนี่ยมีไม่เหมือนกันดังนั้นเราก็ต้องยึดถึงเรื่องของต้นทุนตลาดแล้วก็ความแตกต่างสร้างความแตกต่างในกระบวนการของการทำเกษตรเพื่อที่ให้ตลาดเราเนี่ย มันชัดมากยิ่งขึ้นแล้วก็กลุ่มเป้าหมายที่เราจะขายหรือว่าจะจําหน่ายอะไรต่างๆเนี่ยมันง่ายแล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นในส่วนของการถ่ายทอดองค์ความรู้ที่เป็นรูปแบบของการทําทการเกษตรที่ที่ที่ทำตอนนี้ทุกวันเนี่ยก็คือเป็นรูปแบบของการมองอผู้เรียนรู้หรือว่าผู้ที่เข้ามาศึกษาเรียนรู้ต่างๆเนี่ยเป็นเหมือนญาติแล้วก็เป็นเหมือนคนสนิททุกคนที่ คุยกันสื่อความหมายกันด้วยด้วยออกมาจากใจจริงๆไม่ใช่เป็นคําพูดหรือว่าลักษณะของคําที่มันเป็นวิชาการเอาความจริงที่จับต้องได้ออกมาถ่ายทอดแล้วก็เอา,อาความเป็นตัวตนที่แท้จริงของกเกษตรกรเนี่ยออกมาให้ให้เขาได้เห็นเพื่อที่เขาจะได้ประยุกต์แล้วก็ปรับใช้ในในบริบทของเขาอย่างแท้จริงครับ ครูมีวิธีการถ่ายทอดองค์ความรู้เทคนิควิธีการกระบวนการอย่างไรบ้างวิธีการถ่ายทอดองค์ความรู้และกกระบวนการของการถ่ายทอดองค์ความรู้ที่ที่ทำทุกวันนี้ก็คือในเรื่องของการความจริงใจและการใส่ใจเหมือนเหมือนทุกคนน่ะเป็นเป็นญาติเราแล้วก็เป็นพี่น้องกันถ่ายทอดด้วยด้วยการไม่หวงวิชาถ่ายทอดด้วยเรารู้อะไรมาแล้วเราเคยเจอกับสิ่ง ปัญหาตัวไหนมาเนี่ยเราเราถ่ายทอดให้หมดเพื่อที่เขาจะได้ไปปรับประยุกต์ใช้ในบริบทของตัวเขาเองมันก็เลยเกิดความศรัทธาและก็ความเชื่อมั่นในในองค์ความรู้ที่เพื่อนเกษตรกรด้วยกันหรือว่าเกษตรกรรุ่นใหม่เนี่ยได้มาสัมผัสนะครับก็ตรงนี้ในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีเนี่ยตอนนี้ก็คือกระบวนการของการเรียนรู้เนี่ยยิ่งยุคปัจจุบันเนี่ยมันจะมีเรื่องของสื่อโซเชียลที่ที่เข้า ถึงตัวเกษตรกรทุกกลุ่มไวัยได้มากที่สุดก็คือเป็นเรื่องของการใช้เพจ Facebook บ้านจากกล้องนะครับเป็นบางเป็นบางาจังหวะที่เราได้ไลฟ์สดในการาถ่ายทอดองค์ความรู้ที่เห็นว่ามันเป็นเรื่องที่เกษตรกรควรจะรู้เป็นเรื่องที่เกษตรกรควรจะได,ได้ได้ปฏิบัติในสิ่งที่เราได้เจอก็ไลฟ์สดเพื่อที่ให้เกษตรกรได้ ได้เจอกับแล้วก็ได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันในช่วงระยะเวลาที่เขาไม่สะดวกที่จะเดินทางมามารับความรู้จากเรานะครับแล้วก็ในส่วนของการถ่ายทอดต่างๆเนี่ยมันจะเรื่องของถ่ายทอดไปแล้วเนี่ยจะดูผลหรือว่าติดตามผลยังไงก็คือตัวผมเองเนี่ยมักจะคุยกับกลุ่มเกษตรกร ทุกกลุ่มที่ได้มาเรียนรู้แล้วก็สนทนาการแลกเปลี่ยนกันสม่ำเสมอเพื่อที่จะรู้ว่าสิ่งที่เขาไปปฏิบัติเนี่ยมันเกิดปัญหาอะไรแล้วประสบความสําเร็จแบบไหนเพื่อที่จะได้ยกเป็นกรณีตัวอย่างให้กับคนอื่นๆเพื่อที่ไปปรับปรุงแล้วก็เพิ่มเติมให้การเกษตรของของเกษตรรุ่นใหม่เนี่ยดีขึ้นแล้วก็พัฒนาได้ผลผลิตอย่างอย่ง่งเลาะ อย่างที่เกษตรกรเขาลงทุนไปแล้วก็ไม่เสี่ยงกับการขาดทุนครับการอนุรักษ์มีอะไรบ้างที่ครูกล้องอยากอนุรักษ์ไว้ในท้องถิ่นและชุมชนครับในเรื่องของการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแล้วก็ในส่วนของศูนย์การเรียนรู้ที่ตัวตัวผมทําเองเลยเนี่ยตอนนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของการอนุรักษ์พันธุ์ยาแฝกการอนุรักษ์พันธุ์ไผ่แล้วก็การอนุรักษ์ ไม้พื้นถิ่นโบราณนะครับซึ่งจะหามาปลูกในพื้นที่ไว้ให้กับคณะศึกษาดูงานได้มาเรียนรู้ในเรื่องของพันุไผ่ต่างๆในเรื่องของพัน์ยาแฝกต่างๆพื้นที่ลุ่มพื้นที่ดอนและที่สําคัญก็คือการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยการปลูกฝังจิตสํานึกของคนในชมุมชนเรื่องของการคัดแยกขยะแล้วก็การาปลูกฝังจิตสํานึกของ ผู้ใช้บริการทั้งศูนย์อาหารแล้วก็ศูนย์การเรียนรู้เพราะว่าแต่ละวันเนี่ยมีคณะบุคคลเข้าออกเนี่ยไม่ตม่ำกว่าวันละร้อยถึง200คนปริมาณขยะในชุมชนก็เพิ่มเป็น,เป,น,เ,ปนเป็นเท่าตัวจากที่เราได้เคยเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับตอนนี้ก็เลยลองเปลี่ยนพฤติกรรมจากเมื่อก่อนเอาถังขยะที่ทางท้องถิ่นเอามาตั้งให้สีต่างๆสีเหลืองสีแดงสีเขียว แล้วเราเจอปัญหาก็คือคนก็ยังมีพฤติกรรมในการทิ้งขยะผิดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เปลี่ยนอีกรูปแบบหนึ่งที่เป็นถังใสหรือว่าเป็นถุงคนก็ยังทิ้งขยะผิดเหมือนเดิมจนเราทดสอบในการแยกขยะออกมาเป็น3 3ส,สอย่างก็คือย่อยได้ขายได้ไร้ประโยชน์ซึ่งมันมันมันง่ายแล้วก็มันมันมองเห็นถึงว่าการอ่านเนี่ยมัน มันดูแล้วไม่ต้องไปตีความหมายแล้วไม่ต้องไปจําเรื่องของสีเห็นแล้วว่าเอออันนี้ย่อยได้เนี่ยมันควรจะทิ้งตรงนี้อันนี้ขายได้มันควรจะทิ้งตรงนี้อย่างเช่นน,น,คะ,น,คนะครับอันนี้เป็นภาชนะแก้วที่ขายได้เราก็ไม่ต้องไปแยกและในส่วนของตัวนี้เป็นเป็นขยะขยะที่มันเป็นพวกหลอดพลาสติกพวกนี้ครับหรือว่าเป็นถุงพลาสติกสกปรกอะไรต่างๆนะครับเป็นถุงขนมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ ลูกค้าก็หรือว่าผู้ใช้บริการเนี่ยมีพฤติกรรมที่การทิ้งขยะที่ดีขึ้นแล้วก็เปอร์เซ็นต์จากการทิ้งขยะรวมกันที่เดียวเนี่ยเปลี่ยนเป็นการทิ้งขยะที่ผิดน้อยลงนะครับในส่วนของตัวนเนี้ยย่อยได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นเป็นงานอายอย่างหนึ่งที่เรามองว่ามันเป็นหน้าที่ของของครูภูมิปัญญาไทยอย่างหนึ่งที่มันจะต้องอนุรักษ์ทั้งตัว มรดกที่เป็นของไทยแล้วก็อนุรักษ์เรื่องของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมผมก็เลยมองว่ามันจะต้องอควบคู่กันไปแล้วค่อยๆเปลี่ยนพฤติกรรมของคนผมทำเป้าหมายไว้ในเรื่องของอาการคัดแยกขยะที่ศูนย์เนี่ยมา3ปีแล้วครับในในส่วนของตอนนี้เป็นเป็นปีที่4ผมตั้งไว้ปีที่5เนี่ย ที่นี่จะต้องมีการคัดแยกขยะโดยพฤติกรรมของคนที่มาเรียนรู้ให้ได้ร0 0ซผมตั้งไว้ปี6566ที่นี่จะต้องเป็นที่สำหรับการคัดแยกขยะของคนคนไทยที่เดินหลังไหลเข้ามาศึกษาเรียนรู้แล้วก็มีพฤติกรรมการทิ้งขยะที่ง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกขึ้นเด็กๆเ,เขาเห็นในถังขยะที่มันง่ายเราเรียบง่ายเราเปลี่ยนได้เราสามารถดูได้ว่าอันนี้เป็นแบบไหนก็ ทได้กันนทุกคกคารต่อยอดพัฒนาวิธีคิดที่อยากจะถ่ายทอดไปสู่คนที่ได้รับจากครูสําหรับการต่อยอดและพัฒนาแนวคิดเพื่อที่จะให้าการทรรําเกษตรเกิดเป็นการทรรําเกษตรแบบย,ยั่งยืนจริงๆเนี่ยก็คือจะต้องไปไปไป,ไปทีละขั้นในสู่ของของกระบวนการของการทรรําเกษตรแบบย,ยั่งยืนจริงๆ ในส่วนของอตัวผม ấy, ก็เลยมีความคิดว่าเกษตรกรเนี่ยนอกจากทำเป็นแล้วก็ผลิตได้เนี่ยจะต้องจะต้องแปลรูปเป็นแล้วก็ขายเป็นถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนะี่ยเราก็จะเป็นเหยื่อของพ่อค้าคนกลางก็เลยมีแนวความคิดว่าเราเป็นศูนย์การเรียนรู้เนี่ยศูนย์การเรียนรู้มันต้องต้องมากกว่าร้านสะดวกซื้อศูนย์การเรียนรู้เนี่ยต้องมากกว่าห้างสรรพสินค้าเพราะว่าศูนย์การเรียนรู้เนี่ยเราเป็นแหล่งต้น ต้นการผลิตของตัวผลิตภัณฑ์ต่างๆเลยก็เลยคิดพัฒนาต่อยอดในเรื่องของการขายออนไลน์ออฟไลน์การขายในเรื่องของผลิตภัณฑ์ต่างๆการแปลรูปต่างๆที่มันที่มันเจาะไปถึงกลุ่มเป้าหมายที่มันชัดมากยิ่งขึ้นเพื่อสร้างสร้างกำลังใจและขวัญและกำลังใจของตัวเกษตรกรเองจึงคิดว่าชาวนามันก็มีซูปเปอร์มาร์เก็ตได้ชาวนาก็ต้องอสร้างแหล่ง อาหารที่ทุกคนเนี่ยสามารถเข้ามาได้หิวเมื่อไรก็แวะมานี่คือนี่คือโจทย์สําคัญที่ที่ตัวตัวผมเองเนี่ยทำกันบ้านมาว่าทุกคนหิวทุกคนอยากมาเที่ยวทุกคนอยากพักผ่อนทุกคนอยากอยากมาทำกิจกรรมเนี่ยจะต้องเบ็ดเสร็จอยู่ในส่วนของศูนย์การเรียนรู้เพื่อที่กระตุ้นให้กับกเกษตรกรที่ เก่งเฉพาะด้านเก่งเฉพาะทางเนี่ยได้มีกระบวนการเข้ามาอยู่เป็นศูนย์รวมแล้วก็เชื่อมโยงกันให้เกิดความมั่นคงและยั่งยืนจริงๆครับตรงนี้ก็เลยสร้างเป็นศูนย์การเรียนรู้เซเว่นอินวหรือว่าซูปเปอร์มาร์เก็ตชาวนาทีา่สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนแล้วก็สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรกครับอะไรน่าจะเป็นปัจจัยของความสำเร็จของศูนย์การเรียนรู้ในความคิดของครูสุทิน ในส่วนของตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของกิจกรรมซูเปอร์มาร์เก็ตชาวนานะครับที่เอาผลิตภัณฑ์ของเกษตรกรที่แปรรูปมาช่วยกันจำหน่ายแล้วก็มาสร้างกิจกรรมให้เกษตรกร,รยอยู่ได้ในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้แล้วก็เอามาวางขายอย่างตัวนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวชาใบไผ่ที่คัดแต่ยอดไผ่มาทำชาแล้วผ่านกระบวนการทำการทำให้เป็นชิ้นเล็กๆแล้วไปคั่ว กับไฟ on, อ่อนๆที่ทำให้น้ำมันของใบไผ่เนี่ยกลิ่นหอมและเหยออกแล้วก็มา,าชงเป็นชาชาพร้อมชงกับชาพร้อมดื่มนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของชุมชนไม่ว่าจะเป็นกล้วยหรือว่าเป็นข้าวอะไรต่างๆเนี่ยก็ะจะมีการแปรรูปทั้งหมดเรื่องของตลาด ออฟไลน์และออนไลน์ออนไลน์นี่ก็จะเป็นการไลฟ์สดของน้องๆเกษตรกรรุ่นใหม่ที่สามารถขายของด้วยกรรมวิธีในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีและสื่อต่างๆแล้วก็ในส่วนของการวิ่งส่งเหมือนของบริษัทเอกชนวิ่งส่งถึงบ้านในพื้นที่ตั้งแต่1กิโลเมตรขึ้นไปจนถึง20กิโลเมตรนะครับโดยใช้คนในชุมชนทั้งหมดตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมในการสร้างมิติใหม่ๆเพื่อที่ให้กระบวนการของการเกษตรยอยู่ได้แล้วก็ มั่นคงและยั่งยืนจริงๆครับสำหรับปัจจัยความสำเร็จของซ mm ูเปอร์มาร์เก็ตชาวนาก็คือเป็นเรื่องที่มัน,ม,นมองเห็นภาพได,ได้ชัดมากขึ้นก็คงตอบโจทย์ของกลุ่มลูกค้าแล้วก็ตอบโจทย์ของคนในชุมชนในเรื่องของการนำผล,ผลผลิตมาจำหน่ายแล้วจำหน่ายได้แล้วก็มีคนเชื่อมั่นใน,ในเรื่องของการใช้ส่วนอาหารเป็น,ปนแหล่งหรือว่าเป็นคลังอาหาร หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาได้ได้กินตลอดทุกวันนครับก็เลยอมองเห็นถึงเรื่องของปัจจัยความสำเร็จที่คนมั่นใจแล้วคนเข้ามาอย่างไม่ขาดสายครับจากเกษตรกรที่มาอบรมฝึกปฏิบัติจนนำไปทำสำเร็จนำไปประยุกต์ใช้เป็นเครือข่ายของครูควรมีบทบาทหน้าที่อะไรบ้างเพื่อแผ่ขยายถ่ายทอดอนุรักษ์และพัฒนาต่อยอดครับสำหรับ ในส่วนของเกษตรกรแล้วก็ผู้เข้ารับการอบ,บรมที่มาเรียนรู้แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนแชร์ประสบการณ์กันตรงด้วยกระบวนการของการเรียนรู้ที่ามากยิ่งขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วถ้าเอาไปไปยุ์แล้วก็ปรับใช้ในกระบวนการที่มันตรงกับตัวเองแล้วก็สิ่งที่ตัวเองถนัดเนี่ยจะประสบความสําเร็จแล้วบทบาทของพวกเขาเนี่ยที่เขาได้ถ่ายทอดในสิ่งที่พวกเขาถนัด แล้วก็ต่อยอดให้กับเครือข่ายชุมชนเนี่ยมันก็เลยทําให้กระบวนการของการถ่ายทอดองค์ความรู้เนี่ยมันเร็วแล้วก็ง่ายในฉบับที่ตัวตนที่เขาเป็นแล้วก็ทําให้การเกษตรแล้วก็สิ่งที่เราได้ถ่ายทอดเนี่ยเกิดความยั่งยืนแล้วก็สืบทอดในรุ่นของยุคเกษตรใหม่ๆมากยิ่งขึ้นครับอะไรอยู่ในความคิดครูคิดจะทําอะไรตั้งเป้าศูนย์จะทําอะไรให้เกิด ในอนาคตในส่วนของเป้าหมายแล้วก็ความคาดหวังที่ตั้งใจไว้จะทําทให้สําเร็จก็คือการมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของตัวเกษตรกรเองแล้วก็เจ้าของศูนย์เรียนรู้ที่เป็นศูนย์กลางของชุมชนทั่วประเทศเพื่อที่จะให้ตอบโจทย์เกี่ยวกับกระบวนการการผลิตว่าเกษตรกรเนี่ยสามารถดึงเครือข่ายในพื้นที่ที่อยู่บริเวณรอบๆและนอกเขตพื้นที่เนี่ย สร้างรายได้ด้วยกระบวนการการผลิตเองแปลรูปเองแล้วก็จำหน่ายเองให้อยู่ในวงจรแล้วก็วัฏจักรของอการการตลาดให้เบ็ดเสร็จพร้อมกันให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ที่มีชีวิตแล้วก็ให้ศูนย์การเรียนรู้ทุกศูนย์ในประเทศไทยเนี่ยได้มีรายได้แล้วก็สร้างอาชีพให้กับเกษตรกรอย่างมั่นคงจรงิจรง,รงๆเพื่อที่จะให้เ mm hmm. กษตรกรเนี่ยได้ลืมตาอาปากแล้วก็ทำสินค้าทางการเกษตรแล้ว อยู่ได้เลี้ยงครอบครัวได้มันจะมีความสุขมากที่สุดในสิ่งที่คาดหวังไว้ถ้าเกิดเกษตรกรไทยประสบความสำเร็จในเรื่องของการวางแผนการผลิตแล้วก็เป็นไปตามเป้าครับมีอะไรฝากให้หน่วยงานราชการมีบทบาทช่วยเหลืออย่างไรบ้างฝากแค่อย่างเดียวครับให้ในสิ่งที่เกษตรกรขาดไม่ใช่ให้ในสิ่งที่รัฐอยากให้ นะครับตรงนี้เนี่ยมันจะเกิดผลประโยชน์แล้วก็ไม่สิ้นเปลืองงบประมาณไม่เหมือนตําน้ําพริกละลายแม่น้ําสิ่งที่ขาดควรให้แต่สิ่งที่ให้ไม่ใช่สิ่งที่อยากให้นะครับตรงนี้ก็จะมีมีความาสุขแล้วก็มีความเจริญเติบโตในสิ่งที่ งอกเงยในสิ่งที่ได้รับมากกว่านะครับแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็จุดเช็คอินของชุมชนเราก็จะเป็นด้านหลักนี่เลยนะครับก็เป็นคอนเซปต์เราฮิวตะก้าเข้าป่าภัยเพื่อที่จะสร้างสภาพแวดล้อมให้มันดูน่าอยู่แล้วก็ให้ชุมชนเนี่ยได้ดูมีความสุขกับสิ่งที่ได้ทำให้กับคนทั่วๆไปได้เข้ามาใช้ชีวิตและวิถีของการท่องเที่ยวแบบกเกษตรแล้วก็มีไรายได้ กับมีความสุขพร้อมรอมรรรกกััันคคคบบบขุณาที่จ่าสิบโทสุทินทองเอ็มได้นำความรู้ความสามารถด้านเกษตรกรรมที่ตนเองได้รับการถ่ายทอดศึกษาค้นคว้าฝึกฝนจนประสบความสำเร็จเป็นประโยชน์โดยรวมแก่สังคมจึงได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติจากสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษากระทรวงศึกษาธิการถ่ายทอดภูมิปัญญาในการจัดการศึกษา ทั้งการศึกษาในระบบการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยสืบไป